ส่วนอีกหนึ่งงานที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเชิญชวนเลยค่ะกับเทศกาลอาหารพื้นถิ่นสงขลาเขาป่าโหนดนาเลขอเชิญรวมรับฟังการถ่ายทอดสดค่ะในงานแถลงข่าวเทศกาลอาหารพื้นถิ่นสงขลาเขาป่าโหนดนาเลค่ะ จังหวัดสงขลารวมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาและก็มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะขอเชิญรับชมการถ่ายทอดสดงานแถลงข่าวโครงการท่องเที่ยวชุมชนเชิงสร้างสรรค์วัฒนธรรมอาหารวิถีถิ่นสงขลาและเทศกาลอาหารพื้นถิ่นสงขลาเขาป่าโหนดนาเลในรายการ เอ็น บี ที มีประเด็นนั่นเองค่ะ
การถ่ายทอดสดค่ะจะมีขึ้นในวันจันทร์ที่สิบแปดสิงหาคมนี้นะคะเวลาตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึงเที่ยงค่ะทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาหรือว่า เอ็น บี ที สงขลาของเราค่ะโดยมีผู้ร่วมแถลงข่าวค่ะประกอบด้วยนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะนางสศิเพ็ญละไมพันธ์วัฒนธรรมจังหวัดสงขลานายทรงพลจังสิริวัฒนธรรมรงค์ประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาค่ะซึ่งทางสามท่านค่ะก็จะรวมให้ข้อมูลและก็ตอบประเด็นเกี่ยวกับการจัดงานในรายการ เอ็น บี ที มีประเด็นนะคะตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึงเที่ยงนั่นเองนะคะนี่
มันก็สามารถติดตามรับชมกันได้นะคะกับเทศกาลที่สำคัญ
ค่ะ
อาหารพื้นถิ่นสงขลาเขาป่าโนดนาเล
โนดนาเลนั่นเองเนี่ยนะคะเออเพื่อว่าใครมีคำถามว่ารายละเอียดของงานหุ่นนี้เนี่ยมีอะไรพันผือที่น่าสนใจบางจัดขึ้นเพราะอะไรก็สามารถติดตามกันได้นะในวันจันทร์ที่สิบแปดสิงหาคมนี้ทางรายการ
เอ อืม ค่ะ
เอ็น บี ที มีประเด็นนั่นเองนะคะ
ถูกต้องนะคะ